ครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายกันแล้วนะครับ มาสนุกกันกับพ่อใหญ่ ไหนๆพ่อใหญ่ดูหน่อย ปลาอย่างนี้
แดง
<laughs> แสดงครับเขาเรียกว่าแสดง มาไกลครับพ่อใหญ่มาไกลนะครับนี่ทีมงานอะไรนะ
นา
นะอันนี้คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพกรุงเทพ
จริงๆนะย้ำ
คนกรุงเทพ
สำเนียง
ยี่สิบนี่มาพี่เละคนกรุงเทพ ยี่สิบนี่มาพี่เละคนกรุงเทพ ยี่สิบนี่มาพี่เละคนกรุงเทพ
เอาครับมา
โอ้ ย
คนกรุงเทพปั่นปลาหลุดนะครับ
คนกรุงเทพทำปลาหลุดแล้ว
<laughs> มาสนุกสนานกันนะครับมา หาปลากับข้าวอันนี้เราจะทำการลอยสายไปด้วยนะครับ ลองไปสักเส้นหนึ่งก่อน ข้างหลังเป็นไงครับ สบายดีไหม ข้างหลังเขาไม่คุยกับใครเลยเขาตกอย่างเดียว ไปนี้แผนกคิดครับเป็นไงครับ ลงทะเลครั้งแรกมันเป็นยังไง
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเลยใจ
ถ้าเราไม่เมาเราได้เปรียบนะออกทะเลนะ
ใช่ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับแผนกกิ๊กครับ มีกี่คนละกิ๊กอะ
คิดคนเดียวเลยวันนี้
โอ้ยมาของแท้แท้
นะครับ
มาแล้วของแท้
ปลากับข้าวครับกับข้าววันนี้เราก็ออกมาไม่ไกลบ้านอีกนะครับออกมาเดี๋ยวก็ปล่อยไหลไปใช้ร่อง อุ้ยเหยื่อเราได้เยอะยัง นี่ตกไปเรื่อยๆเนาะ พ่อใหญ่หิวข้าวกินข้าวแล้วพ่อใหญ่
ได้
เอามาดูพ่อใหญ่เขาตกปลากันนะครับมาลุ้นกับพ่อใหญ่กัน3 โลได้มั้งเนี่ยตัวนี้ ฮะ
10 โลขึ้น
<laughs> 10 โลครึ่งโอเคทับอีกกับ10 โลครึ่งอ้าวคนกรุงเทพเขาบอกว่า10 โลครึ่งเก๋ทับไปนะ
ได้ครับ
สวยสวยสวยไหมนี่
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย เอ้ยแดงเถือกครับ กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวว้าว
กับข้าว
ไม่ธรรมดานะเนี่ยพ่อใหญ่นี่
ปลาที่ไหนล่ะ
<laughs> คนเหนือก็มาก้า นี่ พะเยาเจ้าพะเยา เอากันใหญ่ครับนะลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ผลงานกันนี่ก็น่าจะยาวไกล
เอา
นะครับไม่มีใครยอมใครครับตกปลากับข้าว
เอาดิ
เอาแผนกกิ๊กเราสู้ๆ
เอาโอ้สวยสวยสวย
โอ้โห ไปครับ
ใส่นี่สวยครับ
นี่คนกรุงเทพโอเคครับ แล้วล่ะจิก
อุ้ยเก๋า
ฮะ
เก๋า
โดนจิกโอ้ยปลาเก๋าว้าว
เฮ้ยสวยว่ะ
อุ้ย
สวยสวยสวย
โอเคเอาพ่อใหญ่มาวัดที่ของเราเป็นยังไงมั่งไหนไหนไหนว้าว
เอากันไหมนี่
ดูดิ
ได้อยู่
สูสี
เยี่ยม
เขาต้มตัวของเราป่น
ได้ไหม
ไป
งานที่ไหน
นู่นนู่นนู่นขังเป็นนู่นขันเป็นนู่นถังน้ำเวียนเรานู่นกินสดๆนี่ คนกรุงเทพเต็มตะกร้าเลยเว้ยเทเลยเว้ย แป๊บเทแป๊บเทเว้ยโอ้สวยๆ เอาให้ได้เด้อเขาทำไว้เยอะเด้อ ไปสนุกกันครับไม่หรอก เดี๋ยว คนเรามันเกิดยากเด้
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
ไม่เป็นไร ออกมาใช้ร่องนอก เผื่อจะเปี้ย
ผมติดตามแต่มักมวนไง
เอาแล้ว อ๋อ
พาตัวไม่รู้จัก
เอาแล้ว ตาย นี่ต้องเจออย่างนี้โอ้ยปลาทูปลาทู
ดูดิ
ปลาทูปลาทู
จั๊วเขาจั๊ว เขาจั๊วเป็นไง
โอ้ยแดงไอ้ไซส์สวยๆเนาะ
สวยครับใจ
เบ็ดมันขาดเนาะ นี่แคปรูปไว้ให้เมียดูหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามานอนเนาะ โอเคครับสวยงาม ผู้ใหญ่เหนื่อยยัง ยังเนาะ ไว้
ชอบชอบชอบไป
โอเคครับขอให้สนุกกันทุกคน สวยงามคนกรุงเทพจัดอีกแล้ว <laughs> โอเคครับ
ครับผม
เมื่อกี้ผมเพิ่งจะเอาไปเทนะเดินไปท้ายเรือแป๊บเดียวเอาอีกแล้วเหรอ
ระดับคนกรุงเทพเนาะ
น่าใจ
ธรรมดาที่ไหนแล้ว เย้
ปลาไปดองก่อนเต็มแล้ว เทเมื่อกี้เนี่ยเทอีกแล้วเนี่ย ดูเดี๋ยวเทเดี๋ยวเทดูดิ ปลา โอ้รู้เรื่องเย็นเนี่ย เอาน้าวานเปิดฝาถังให้ผมหน่อย เต็มงานนี้นะครับ ดูส่วนในถังแล้วก็ถังเป็น มีที่ล้วงอยู่นะมีรูอยู่ครับ โอเคครับโอ้โห ครับแป๊บเทแป๊บเทครับขุดหลุมไว้แล้วก็เทเลย ดู โอ้โห
เย็นเลย เออ
เดี๋ยวเทเดี๋ยวเทรู้เรื่อง
สัก10 เทนะแต่นะ
โอ้เป็นร้อยก็ไม่ว่าครับ <laughs> 10 เทมันน้อยไป เย็นนี้รู้เรื่องอ่ะ ปลาใหญ่เราปล่อยไปแค่เส้นเดียวเอง นี่โดนอีกแล้วเว้ยเหยื่อจิ๊กโดนอีกแล้วเนี่ย
เปลี่ยนแล้วใจ
ฮะ
เปลี่ยนไปโศกแล้ว
เปลี่ยนไปโศกแล้วเหรอ
เมื่อยมือ
เมื่อยมือใช่ไหม <laughs> ได้ปลาเก๋าเมื่อยมือ เบ็ดเป็นโศกบ้างนะ โศกได้แต่อย่าเศร้านะ วิ
4 โมงก็จระลีแล้วนะ
มัน มีเบ็ดโศกนะใส่เหยื่อหย่อนลงไปก็โดนแล้วนะ แต่จิกนี่จิกจิกโอ้โหถ้าไม่โศกก็ไม่ยอมกินแต่มันเมื่อยอ่ะ แต่มันก็ได้ action ไปอีกอย่างหนึ่ง นี่นับอย่างเดียวใสสวย อ้าวมาด้วยเหรอครับ
มาอยู่ครับ
อ้าวเมื่อเช้าไปอยู่ไหนมา ไม่นอนเพิ่งตื่นเหรอ <laughs> ดูพ่อใหญ่เลยนั่งไม่ลงเลยอ่ะแค่เราขู่ไว้หนัง <laughs> เต็มแล้วเอาอะไรเอาเหยื่อ เอาขยุ่มเอาขยุ่ม
ไม่เจ็บคอ
โอ้3 โล3 โลปลาเก๋า
ตัวที่ปล่อยเมื่อกี้นั่นไหน
ไปเลี้ยงไว้สัก3 เดือนเดี๋ยวก็พอกินแล้วนะ
โตไวไหมปลาเก๋า
ไว ครับถ้าธรรมชาติมันโตไวอยู่แล้ว โตโตแล้วค่อยมาเอา3 เดือนแป๊บเดียวเอง ปลาธรรมชาติโตไว ยืนอีกแล้ว ยืนอีกแล้ว บรรยากาศตกปลากับข้าวครับสนุกสนุกโอ้ลูกปลาวนไปวนมาพ่อใหญ่ทำอะไรดูอายุด้วยนะพ่อใหญ่นะ ต้องขับรถกลับอีกนะพ่อใหญ่นะ ปลากินดีหวดเอาหวดเอานะ ตกตอนเย็นมานอนละเมอตีคนข้างๆไม่ได้นะ โอ้ยเบิ้ลสอง
สองเป็นสองสอง
แจ๋วแจ๋ว อ้าวสู้เขาคนกรุงเทพ ตากแดดไม่ยอมเข้าร่มเลยน้อยใจใครก็ไม่รู้
คนกรุงเทพนี่
เอ้ย
กรุงเทพ
มาพอเด้อมาพอว่าคนเหนือ
คนเหนือตกปลาทะเล
<laughs> มันเป็นจ้าเนิบๆเด้อ
อ๋อ
<laughs> เอ้ย
เนิบยังไงเนิบยังไง
เออ
มีเนิบ
บ่มีเนิบเลย ไม่ยากการยากงานให้ใจเนิบเนิบเขาว่าไม่ยากหี่ไว้บันวอกเหรอ โอ้บ่แม่นเด้อไว้ทุกอย่างเนาะ
ไว้ทุกอย่างใส่
<laughs> ไว้ทุกอย่าง
ได้ไหม
นี่ครับ ผลงานเรา ปั๊บ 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 โอเคครับผม เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ
นี่ครับผลงาน ขนาดพ่อใหญ่นั่งหลับวะเนี่ย เป็นไงพ่อใหญ่ถามความรู้สึกหน่อย
โอเคครับ
เอาเกล็ดปลาไปไหนกลับบ้านด้วย <laughs> อยากล้อกันครับทั้งวันเลยอ่ะเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
เอาเล้าออก
เอาเหล้า
เล้า
เนี่ยเราเล่นก็เอาใหญ่เลย โอ้เนี่ยซอยจุเนาะ เสียดายฟันไม่ได้เฮ้ยมันมีน้ำเย็นอยู่ครับ
ใส่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ใส่แล้วกัน
ไม่เป็นไร มันน้ำเย็นอยู่เลย
เป็ดพร้อม